มาเปิดประเด็นร้อนกันก่อนเลยนะครับเหตุการณ์นั้นร้อนจริงๆนะครับสำหรับเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับคุณผู้ชมได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตโทรทัศน์เป็นของนายทุนชาวจีนนะครับเบื้องต้นคาดว่าส่งผลให้เกิดความเสียหายไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทครับ เหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงงานผลิตโทรทัศน์บริษัทไทยฮาเบลอินดัสเทรียลจำกัดตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ที่ สิบเอ็ด อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นโรงงานผลิตโทรทัศน์สีและทีวี แอล อี ดี ยี่ห้อโอนิด้าเป็นเจ้าของนะครับก็คือชาวจีนนั่นเองครับเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงที่ลุกไหม้โกดังเก็บวัตถุแล้วก็วัตถุดิบต่างๆในการผลิตจอทีวีรวมทั้งจอทีวีที่เก็บไว้นานเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากเปลวเพลิงได้ลุกลามไปติดอาคารข้างเคียงที่ปลูกติดกันจำนวนสามอาคารเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงถึง ยี่สิบ คันด้วยกันเพื่อที่จะควบคุมเพลิงซึ่งเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากวัสดุจอทีวีนั้นเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทั้งนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุเพลิงไหม้ไม่มีคนงานอยู่ในโรงงานมีเพียงพนักงาน สามถึงสี่ คนเท่านั้นที่อยู่ในบ้านพักภายในโรงงานส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเพลิงลุกไหม้มาจากบริเวณหลังคาของโรงงานซึ่งต้องรอเพลิงสงบและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปทำการตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นนะครับเบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทครับ
ส่วนที่